ตอนนี้เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที กำลังจะเดินทางครับ เตรียมพร้อมแล้วได้เวลาออกเดินทางครับ นี่เราก็แวะทานข้าวในปั๊มนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยว จะเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ก็ถึง เอ่อตรงนี้ก็เป็นเขตอะไรกันเนี่ย กำลังจะเข้าอุทัยแล้วครับ เดี๋ยวก็เดินทางต่อแล้วครับจากตรงนี้ไปครับ แวะกินกาแฟซะหน่อย ตอนนี้ก็ เข้า เขตพิษณุโลกแล้วนะครับ การเดินทางครั้งนี้
ทำทีละเจ้าทีละเจ้า
ใช่ใช่ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
แล้วพอไปทำก็ลองผิดลองถูกทำกล้วยแข็งอีก น้ำ
กล้วยทอด
น้ำไม่ออกเหนียวอีก พอเวลาใส่ พอทำน้ำได้พอเราใส่ ข้าวโพดอะไรไปปั๊บมันก็ไปดึง กลายเป็น ไอ้นี่อีกมันก็ต้องมีวิธีมันอีกครับ
อืม เคล็ดลับ
ไอ้เราก็เลยได้ความรู้ใหม่โอ้
แต่ตอนนี้นั่นแหละจบแล้ว
ตอนนี้รู้แล้วครับ อุตส่าห์ให้แม่ไปลงทุนนะซื้อแก๊สซื้อกระทะ ซื้อที่ตัวทอดซื้อโอ้โหลงทุนน่าดูเอาเรื่องเหมือนกัน
จากวงเวียนไปสู่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่ง
อืมเราซื้ออุปกรณ์เยอะ
ซื้ออุปกรณ์ครับผมลงทุนรถเข็นมาอีกเข็นเข้าออกหน้าหมู่บ้านเอาไปขาย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วต้องไปเช่าที่เขาอีกนะ
อีกสองกิโลเมตร
ที่ขายเนี่ย
ใช่เช่าที่เขาสมัยนั้น แต่ขึ้นเหนือเที่ยวนี้ท้องฟ้าเปิดดีอยู่นะ
อืม
ครั้งที่แล้วโอ้โห ฝุ่นสุดๆเลย
อ๋อมันไปตอนตาย อืมเจอเผาป่า
แล้วมันไม่ได้เป็นสองข้างเดียวมันเผาอย่างเกาะกลางก็ไหม้ <laughs> ลามไปทั่วเลย
แล้วตอนกลับไป
เนี่ยภูเขาเขียวๆเงี้ยดำปี๋หมดเลยอ่ะ
อืมตอนนี้ที่นี่ดีอย่างมันไม่มี ไม่มีเผาแล้ว
มันคนละเส้นกับเส้นนู้นไง
อืมไม่แต่ ช่วงนี้ฝนด้วยแหละมันก็ไม่
เออใช่ฝนฝนเยอะอยู่มันก็น่าจะบรรเทาได้เยอะ แต่ก่อนแต่ก่อนจะมาเนี่ยดูข้อมูลเมื่อสามวันที่แล้วว่า พี เอ็ม ภาคเหนือเยอะอยู่
น่าจะดีขึ้น
แต่สามวันมาแล้วฮะก็น่าจะดีขึ้นมันสามวันมาแล้ว
ถ้าไม่มีเผาป่า ตอนนี้คันนี้นี่กำลัง
ใช่ใช่ไฟแดง
มาเจอ
ที่ติดที่ติดไฟแดงอยู่ตรงนู้นนะ
เราเจอที่
ที่เห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศ ร้านอาหารลมเย็นนะครับ ของจังหวัด อุตรดิตถ์ครับ ด้านหลังร้านมีของโชว์เยอะแยะมากมายเลยครับ เป็นร้านอาหารที่ใหญ่มากเลยครับ เป็นสไตล์แบบล้านนานะครับ อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ นี่ผมก็ถ่ายบรรยากาศ ภายในร้านนะครับ เป็นด้านหลัง ในร้านก็คนมาทานอาหารเยอะนะครับ นี่ผมก็มาชม ด้านหลังครับ ผู้คนก็มาเดินชม สิ่งที่เขาจัดโชว์ไว้ครับ แบบล้านนาครับผม สวยงามแล้วก็สบายตามากๆครับ ก็ ไม่ได้ลงรายละเอียดของอาหารมากนักนะครับ พอดีผมแวะ ทานอาหารที่ร้านนี้แล้วก็เดินชมบรรยากาศในร้านนิดหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องออกจากที่นี่แล้วก็เดินทางขึ้นเหนือต่อเลยครับ
เนี่ยเขาขาด เขาขาดเขาขาด ไม่ใช่เขาขาดนครหวันนะ เขาขาดอุตรดิตถ์แสดงว่าตัดตรงนี้ตัดเขาใช่ไหม
ครับ ใช่
โอ้ที่เห็นไกลๆตรงโน้นน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ นี่มันขึ้นเขา ตรงไหนที่มันจะถล่มถล่มเขาก็ต้องไอ้
อืม
สร้างปูนเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่
การมันถล่ม
อันนี้เขาเรียก Gunite G U N I T E พ่นพ่นใช้พ่นเนี่ยที่ซาอุดีเยอะมาก
เจาะเลยฮะเจาะตัวนี้เข้าไปข้างในใช่ไหมปูนข้างในเหรอครับ
ปูนมันมีที่ยึดด้วยมีมีตัวยึดแล้วก็พ่นแล้วก็ใส่ใส่ไวเมดก่อน
โอ้
หลังจากนั้นปุ๊บเอาไวเมดมาขึงแล้วก็ยึดไวเมดเขา แล้วก็ใช้เครื่องพ่นพ่นปูนแบบที่ที่พ่น โอ้เยอะมากเนี่ยแพงนะเนี่ย
เมื่อกี้
ที่ซาอุดีมัน
ถือว่า กว้างอยู่นะ
ได้ผู้รับเหมามันจะทำเบิกเกินผมกับผมผมกับเพื่อนเป็นคนเช็ค เลยสั่งเลยครับ ตัดได้ทีเราร้องไห้เลย มันเบิกเกินอ่ะ มันไม่ให้ได้ไง
แล้วก็ให้เหรอจ่ายมานี่ เบิกเกินเนี่ย
มันเบิกเกินงานที่ทำเนี่ย แต่ละแผงแต่ละแผงมัน วัดกว้างยาว กว้าง ส่วนมากเราไม่ค่อยสนใจนั่นเท่าไหร่สูงเท่าไหร่แต่ตัวกว้างนี่วัดได้ ผู้รับเหมาเป็นคนชาติกรีก กรีก มันทำหกปีก็จะจบโครงการนั้น
ตอนนี้ก็ถึงที่จะมาสำรวจแล้วนะครับ เป็นโรงสีที่ ใหญ่พอสมควรนะฮะปล่อยร้าง อืม จากสายตามองก็วังเวงพอสมควร ก็ ลงมาทำการสำรวจ อย่างที่เห็นนะครับ โรงสี ตอนนี้ก็ ไม่ได้ใช้การ สภาพก็ทรุดโทรมอย่างที่เห็น อยู่ไกลๆโน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจด้านในกัน พื้นที่โล่งกว้างมาก ยาวไปถึงนู่นเลยแหละครับ
เก้าไร่
โอ้โหครับ ลมพัดหลังคานะครับ เป็นโรงสีข้าว ได้สอบถาม พนักงานหรือว่าคนที่เคยอยู่ที่นี่แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง เราจะเดินสำรวจไปก่อนนะครับ ผมก็รู้สึกว่าจะตกใจ เสียง หลังคาสังกะสีที่ลมพัด ก็ไม่สลับซับซ้อนอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ มองด้วยตาเปล่าก็พอที่จะมองได้ทั่วอยู่ เป็นแค่บางจุดเท่านั้นเองครับ หน้างานนะครับที่เราจะมาหาหลักอย่างที่บอกไป ก็ฝากไว้ด้วยครับ รับชมแล้วก็ subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ เดินคนเดียวก็น่ากลัวอยู่ ถ้าไม่กลัวสิ่งที่มองไม่เห็นก็กลัว แผ่นสังกะสีปลิวใส่ครับ ลมแรงแล้วก็สั่น แล้วก็หลุด เป็นระยะเลยครับผม แต่ล้อมรอบไปด้วยภูเขา วิว มองไปไกลๆก็สวยงามอยู่ครับ ปล่อยทิ้งไว้นานมากนะครับ มีนกพิราบมาเกาะ แล้วก็ถ่ายไว้เต็มเลย ส่วนลานกว้างนี่ก็ รถที่เขาไถข้าวเปลือก เห็นก็ว่าก็เผลอทับ คนงาน ตรงนี้ก็เป็นโกดังเล็กนะครับไม่ใหญ่มากแต่สำหรับผมก็ว่าใหญ่แล้วครับ นู่นครับ ด้านหน้าที่เห็นนู่นนะครับ อันนู้นโกดังใหญ่มากเลยครับ หรือเรียกโรงสีครับ เสียงน่ากลัวมาก มันก็เป็นเสียงจาก หลังคาสังกะสีด้านบนนะครับ แต่มันหลอนเหมือนกันนะ คงจะหวังว่าคงจะไม่เห็นเงาอะไรบางอย่างนะครับ เพราะเขาว่า มีพนักงานโดนรถ ที่เขากวาดลานข้าวหรือว่าอะไรเงี้ยครับ เป็นหนามใช่ไหม นี่เป็นห้องน้ำมั้งครับ ติดร่องน้ำแล้วไปไม่ได้แล้ว เวลาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนี่ เราก็ต้องใจนิ่งๆครับ นี่ยังไม่มืดนะครับอากาศมันขมุกขมัว ปล่อยล้างหมดเลยนะครับทั้งแถบหมดเลย โอ้ ตรงนี้ไม่น่าเดินเลย เหมือนกำแพงก็จะล้มด้วยนะครับ